ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ เอฟ วัน นะ เอฟ วัน
แรงเข้ามาแล้ว
ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อน
หนีเร็ววัดแตงหนีเร็ว
นี่นะครับลำอื่นต้องหนีครับ
โอ้ยเอาช่างภาพอาชญากรรม
ต้องไปหาเก็บมอเตอร์ตรงนู้นแหละ
โอเคนักเกียรติครับสัมภาษณ์ Sportster ที่แรงที่สุดในเครือสหพัฒน์หน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของก่อนเนี่ยเขาเป็นคนออกแบบเองนะครับ ชื่อว่านักเกียรติสัมภาษณ์เลยครับชื่อว่าอะไรครับบอกมาเลยครับจากชมรมเครือสหพัฒน์ครับ มาสัน
อ่าลำนี้สเปคขนาดไหนครับขึ้นไป
ไปเป็นมอเตอร์ Leopard
ดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
มอเตอร์ฮอไซส์ห้าร้อย Leopard
ดูยากเหรออ่าโอเคปิดแล้วไม่เป็นไร
อันนี้ พันเจ็ดร้อย เค บี
speed นะครับ
พันเจ็ดร้อยยี่สิบ เค บี
เจ็ดร้อยนะครับ อันนี้มอเตอร์ฮอไซส์ห้าร้อยเลยนะครับเนี่ย
speed กับแบตยังไงฮะ
หกสิบ
speed ร้อยยี่ครับ
โอ้
โอเคแบตสี่เซลล์ป่ะครับ
แบตสี่เซลล์ครับ
มามันดูลีลา Sportster กัน
ลองดูความแรง
เป็นลำไม้นะฮะ วันนี้นักข่าวครับสัมภาษณ์
ระวังถอยไปเหยียบฮอเขาล่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ เอฟ วัน นะ เอฟ วัน
แรงเข้ามาแล้ว
ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อน
หนีเร็ววัดแตงหนีเร็ว
นี่นะครับลำอื่นต้องหนีครับ
โอ้ยเอาช่างภาพอาชญากรรม
ต้นไม้ต้นไม้ โอ้ยมันไม่เหลือเลย
แรงจริงอะ
ตรงไหนมั่งไม่รู้น่ะ
คืออะไรคืออะไร
ดีด
ฮะ
เครื่องดีด
เครื่องดีด
โอ้
หายากเลยนะตรงเนี้ย
ไม่เครื่องบินมันตกลงตรงไม้แต่ว่ามอเตอร์ดิ
ไม้ต้นสูง
เร็วไก่ร้องใหญ่เร็ว ต้องไปหาเก็บมอเตอร์ตรงนู้นแหละ เพราะมอเตอร์มันดีดออกแล้วตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
นี่มาหามอเตอร์ฝาได้แล้ว